สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวปาณิศา กรเกตุ เลขที่ สี่ ชั้นม หกทับหนึ่ง วิชาการสร้างสื่อประสม หัวข้อที่ หนึ่ง เรื่องกฎสามส่วน การจัดวางตำแหน่งให้เหมาะสมเพื่อสร้างจุดสนใจในภาพมีหลักเกณฑ์ที่นิยมใช้กันในปัจจุบัน อีกวิธีหนึ่งก็คือการใช้กฎสามส่วน รูปไม่ว่าจะเป็นแนวตั้งหรือแนวนอน หากเราแบ่งกรอบออกเป็นสามส่วน โดยลากเส้นแบ่งกรอบภาพจะมีจุดตัดเกินสี่จุด จุดนี้จะเป็นตำแหน่งที่เหมาะสมสำหรับการจัดวางวัตถุที่ต้องการเน้นให้เด่น การแบ่งกรอบออกเป็นส่วนๆนี้ยังสามารถจัดวางเส้นขอบฟ้าของภาพวิวทิวทัศน์ได้อีกด้วย นิยมแบ่งให้เป็นหนึ่งต่อสามหรือสามต่อหนึ่งซึ่งเราไม่นิยมจัดออกเป็นเป็นหนึ่งต่อหนึ่งหัวข้อที่สองมุมในการถ่ายภาพ การถ่ายภาพในมุมที่ต่างกัน ยังมีผลต่อความคิดความรู้สึกที่จะสื่อความหมายไปยังผู้ดูได้ เราอัดกล้องได้เป็นสามระดับ ระดับสายตา นิยมใช้ในการถ่ายภาพทั่วๆไป โดยตั้งกล้องอยู่ในระดับสายตา หรืออยู่ระดับเดียวกันกับวัตถุภาพที่จะให้อารมณ์ความรู้สึกที่ใกล้เคียงกับความเป็นจริงมากที่สุด ภาพมุมต่ำ ตั้งกล้องให้อยู่ในตำแหน่งที่ต่ำกว่าวัตถุที่จะถ่าย และแหงนหน้ากล้องขึ้นหาวัตถุ เมื่อนำไปถ่ายภาพทิวทัศน์ที่มีวัตถุเป็นจุดเด่น จะให้ความรู้สึกว่าวัตถุนั้นมีอำนาจเหนือผู้ดู ภาพมุมสูง ให้ตำแหน่งของกล้องอยู่สูงกว่าวัตถุที่จะถ่าย โดยคว่ำกล้องลงมาหาวัตถุ วัตถุนั้นจะดูด้อยกว่า หรืออยู่ภายใต้อำนาจของผู้ดู แต่ภาพที่ได้จะมีมุมในการมองเห็นกว้างขึ้น รู้สึกต่ำต้อย หัวข้อที่ สาม ขนาดและระยะของภาพ หนึ่ง ดี แอล เอส คือขนาดไกลที่สุด สอง บี แอล เอส คือขนาดไกลมาก สาม แอล เอส ขนาดภาพระยะไกล สี่ เอ็ม แอล เอส ระยะไกลปานกลาง ห้า เอ็ม เอส หรือระยะปานกลาง หก เอ็ม ซี ยู หรือระยะใกล้ปานกลาง เจ็ด ซี ยู เป็นขนาดของภาพระยะใกล้ แปด วี ซี ยู หรือ บี ซี ยู เป็นขนาดภาพที่ใกล้มาก เก้า อี ซี ยู หรือภาพระยะใกล้ที่สุด หัวข้อที่ สี่ สอบเก็บคะแนน ภาพมุมต่ำ ระยะลองช็อต และเป็นไปตามกฎสามส่วน หัวข้อที่ ห้า เรื่องของสี โดยทั่วไปแล้วสีต่างๆในธรรมชาติและสีที่ถูกสร้างขึ้น จะมีรูปแบบการมองเห็นสีที่แตกต่างกัน ซึ่งรูปแบบการมองเห็นสีเรียกว่าโมเดล ดังนั้นจึงทำให้มีโมเดลหลายแบบดังนี้ โมเดล เอช เอส บี ตามหลักการมองเห็นสีของสายตามนุษย์ โมเดล อาร์ จี บี ตามหลักการแสดงสีของเครื่องคอมพิวเตอร์ โมเดล ซี เอ็ม วาย เค ตามหลักการแสดงสีของเครื่องพิมพ์ โมเดล แอล เอ บี ตามมาตรฐานของ ซี แอล อี หัวข้อที่ หก เมื่อเรากลายเป็นยักษ์ ดิฉันขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ